ดีครับ FC ทุกท่านครับผมอาคมเครือพิมายนะครับผู้จัดการสวนลุงล้านแล้วก็ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์บุรีรัมย์ปี 2568 ครับ วันนี้พาทุกท่านมาเก็บพุทราสามรสที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศการเก็บพุทราที่สวนลุงจ่อยนะครับ ว่าพุทราสามรสเนี่ย ลุงจ่อยตอนนี้ นะครับ ฝนก็ตกทุกวันเลยนะครับ เริ่มเก็บตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่นะครับ ปริมาณการเก็บได้เยอะขนาดไหนแล้วลุงจ่อยมีวิธีการขายยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมลุงจ่อยเก็บพุทรานะครับ ครับลุงก็จะเอาไม้หน้าสามยื่นขึ้นไปนะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้านิ้วครึ่ง
อันนี้ท่อ PVC นะครับ
ท่อ PVC หน้านิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนะครับ ปลายก็หยักๆนิดนึงนะครับ
ปลายก็หยักๆนิดนึง แล้วก็เจ็บ
มันก็จะหล่นลงมาใส่อุ้งมือตรงนี้นะครับแล้วก็ตุนไว้นะครับ
ใส่อุ้งมือตรงนี้
เหมือนแก้มลิงนะครับ นี่นะครับ
เราอยู่ใกล้ๆเราก็ต้องแย่ไว้อย่างนี้
ไม้ก็ยาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับเพื่อนๆแล้วแต่ของเรา
สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่
นี่เพื่อนๆดูลูกนี้นะครับโอ้เหลืองสวย นี่ครับ ช่วงนี้เก็บได้เก็บยังไงลงวันเว้นวันหรือเก็บ3 วันครั้ง
บ้า เจ็ดวันวันเว้นวัน
เก็บวันเว้นวันนะครับเพื่อนๆแล้วมันช่วงนี้มันถือว่าเต็มที่หรือยังครับ
วันเว้นวัน
หรือว่ายังรออีก
ยัง นี่รุ่นแรก
ก็นี่แค่รุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรกนะมันจะมี3รุ่นใช่ไหมพุทราเนี่ย
มันจะมี 3รุ่นนะครับ
รุ่นแรกเราก็รุ่นกลางๆแล้วก็รุ่นปลายรุ่นปลายนี่จะเป็นลูกแก้ว
จำง่ายๆก็คือพุทราสามรสจะมี3รุ่นนะครับ ก็คือนี่รุ่นแรกคือลุงกำลังเก็บช่วงเดือนกันยาคือลุงตัดทำสาวต้นเนี่ยช่วง
กุมภา
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับ อันนี้เก็บช่วงแรกนะครับ แล้วก็จะมีช่วงกลางนะครับ ช่วงไหนจะให้ผลผลิตเยอะที่สุดครับคุณลุง
ช่วงกลาง
ช่วงกลางนะครับช่วงปลายก็คือช่วงหนาวไหมใช่ไหมครับช่วงหนาวจะเป็นพุทราลูกแก้วนะครับ
ช่วงหนาว ชาวลูกแก้ว
ช่วงต้นนี่ได้ประมาณวันละกี่กิโลครับคุณลุง ที่คุณป้าไปขาย
ไม่แน่นอนละ
ไม่แน่นอน
70 โล 80 โล
70-80 โลนะครับก็โลละ10 บาทก็คูณเอานะครับเพื่อนๆ เห็นป้าขี่รถไปขายอยู่หน้าบ้านนะครับ
ขายเรื่อยๆทุกวันนั่นแหละ
ขายเรื่อยๆทุกวันนะครับขยันขายคือเก็บไปเก็บวันเว้นวันนะครับ
เก็บวันเว้นวัน
อันนี้แค่ช่วงแรกนะครับเพื่อนๆมันจะมี ช่วงกลางอีกนะครับ โอ้นี่เพื่อนๆดูอะไรนี่เห็นไหมนี่
แดงอินเดีย
อันนี้พุทราแดงอินเดียนะครับโอ้ลูกใหญ่ ยังไม่แดงมากนะครับ
ยังไม่แดง
อันนี้คือแดงอินเดียนะครับเพื่อนๆคุณลุงปลูกไว้ผสมเกสรให้พุทราสามรสนะครับนี่ ผสมเกสรได้ด้วยขายได้ด้วยนะครับ โอ้ดกมากเลย
เมื่อวานนี้ก็ไปขายเยอะอยู่นะ
เทียบกับสามรสนะครับนี่จะใหญ่กว่าสามรสนะครับเพื่อนๆยังแดงไม่หมดนะครับ อากาศหนาวนี่จะแดงนะครับ อากาศหนาวจะแดงนี่เดี๋ยวให้
เมื่อวานนี้ไปขายนนสุวรรณเห็นมาหาอยู่
ดูลู กนี้เอ้าผมไม่เห็นลุง
ตัดผมอยู่ในร้านเห็นมาหาเดิน
นี่นะครับเริ่มแดงบางส่วนแล้วด้านนี้จะโดนแดดนะครับ ที่แดงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ แดงอินเดียนะครับดกมากครับเพื่อนๆไหนตะกร้าที่ลงใส่พุทราอยู่ไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราอยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยวไปดูที่เก็บไว้ในตะกร้าครับเพื่อนๆ ดอกบานอีกเรื่อยเลย
ดอกทุกปี
อู้นี่ครับเพื่อนๆสีเหลืองอลามเลย นี่นะดู โอ้ขายตามตลาดนัดบ้างขี่ซาเล้งขายตามบ้านนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ
ส่งบ้าง
ส่งบ้างนะครับ
ส่งออนไลน์ก็มี
ส่งออนไลน์ อันนี้แดงอินเดียนะครับเพื่อนๆเอาไว้ผสมเกสรให้สามรสนะครับอันนี้พุทราสามรสนะนี่
ส่งกรุงเทพ
เหลืองสวยมากเลย โอ้นี่มีกระเป๋าจิงโจ้ กระเป๋าจิงโจ้ไว้เก็บพุทรานะครับนี่ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับลูดก้นได้นะครับนี่ลูดก้นได้
เราไม่ต้องเทข้างหน้าใช่ไหมนั่นนี่
ก็คือใส่ข้างบนนี้
ใส่ข้างบนนี่
แล้วก็ลูดข้างบนนี้ซื้อที่ไหนลุงนี่กระเป๋านี้ ลูกสาวซื้อให้
ดองเขาทำมาให้ทำเอง
ทำเองเหรอ
แม่ของลูกเขยเขาทำมาให้
ไอเดียดีนะครับเพื่อนๆนี่
เพราะว่าถ้าเราถือกระคู่กระแป๋งมันก็ลำบากใช่ไหม ถ้าเราเต็มนี่นี่สี่คนละสองถุงนี่เต็มตะกร้านี่เลยนะ
เหรอ ก็คือสี่กระเป๋าจิงโจ้
สี่กระเป๋ายิงโจ้นี่
ได้เต็มเข่งพอดีนะครับ
ได้เต็มเข่งพอดีเลยนี่
เข่งนี้ประมาณกี่โลครับคุณลุง
20 โล
20 โลนะครับเพื่อนๆก็คูณ40เอานะครับ อันนี้ก็คือเงินล้วนเลยนะครับแต่ว่ากว่าจะได้ขายเนี่ยคุณลุงก็ต้องมีวิธีดูแลนะครับก็คือต้องเอาโรคแมลงวันทองนะครับ
ใช่
หนอนเจาะผลให้อยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็มียามีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับเพื่อนๆ
คุยกันได้
คุยกันได้นะครับ ไม่ใกล้ไม่ยากเกินไปนะครับอยู่ที่ เรามีองค์ความรู้นะครับ
เราจะทำ
ถ้าขี้เกียจนอนอยู่บ้านก็ไม่ได้ขายครับต้องดูแลนะครับเพื่อนๆนะครับ
เราจะทำจริงไหม
ทำจริงไหมนะคุณลุงบอกนะครับ สวยนะครับสีสวยครับเพื่อนๆนี่ครับ
สามรถเนี่ย
สามรสของแท้นะครับ นี่ครับมาถึงต้นบุกสวนเลยนะครับนี่
ที่
เมื่อกี้เราก็ไปชมสวนพุทราสามรสลุงจ่อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีหลายคนนะครับถามหาต้นพุทราสามรสนะครับ อันนี้ก็คือต้นพุทราสามรสนะครับเพื่อนๆเป็นไม้ทาบเลี้ยงแดด 100% นะครับ ความสูงอยู่ที่ 60-70 เซนนะครับต้นละ60 บาทนะครับเพื่อนๆล็อตนี้เหลือประมาณ100กว่าต้นนะครับประมาณเดือน กันยานะครับจะมีประมาณ1,000 ต้นนะครับสำหรับใครที่มองหาพุทราสามรสนะครับจากสวนลุงล้านก็สามารถจับจองกันได้ครับ ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ 0660247749 นะครับจะโทรก็ได้หรือจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ ในตรงเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ